สวัสดีค่ะแม่วันมาแล้ว เย้เย้เย้ <coughs> เฮ้ แต่เช้าเลยไลฟ์แต่เช้าไม่เคยไลฟ์แต่เช้าอย่างนี้นะคะแต่บอกได้เลยค่ะว่าสดชื่นเย้ เย่เย่
แล้วรวยบ่าแล้ว
โอ้โหเข้ามากันเร็วมากสวัสดีจ้า
บ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวยบ่าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าจ๊ะ บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางๆถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนัง พอบ้าแล้วสำเร็จก็ดีไปเม็ดและเห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ออกมา
แต่แรงเต้นการู้ไหมล่ะจ๊ะฉันทำมาหาตังเย่เย่
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
วันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเต็มกองคลัง บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงินมาจากไหน
ขายออนไลน์จ้า
ไม่ได้ไหลมาเทมา
ทำมาหากินจ้า
อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ
ทำมือทำงานสิจ้าลูกจ้า
อย่ารอช้าเร็วๆสิจ๊ะ
เอออยากได้ก็ต้องทำเนาะ
ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
คิดดีทำดีนะลูกนะคิดดีก็ต้องทำดีเพราะฉะนั้นลงมือทำด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามแต่นะคะต่อให้คุณคิดแล้วคุณไม่ลงมือทำไม่มีทางเป็นไปได้
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
เฮ้เฮ้
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย อุ้ยมัน
บ้า
กับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางๆ
ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จ
ก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนังไหนใครโดนด่าว่าบ้าแล้วบ้าง
แล้วทำสำเร็จก็ดีไป
เริ่มรวยแล้วนะตัวเองข่าวดีนะคะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ออกมาเต้นแรกเต้นกา
เต้นอยู่ที่บ้านค่ะลูกค้า
ทำมาหาตัง
ทำมาหากินค่ะ
วิ่งเข้ากระเป๋า
ขายออนไลน์ค่ะ
เข้าและเต็มถุงเต็มถัง
บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเต็มกองคลัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
เฮ้เฮ้
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยเฮ้เฮ้
แล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
อยากรวยแบบฉันไหมล่ะ
ขายออนไลน์ค่ะ
จะพาคุณไปบ้า
ทำต่อเนื่องค่ะ อย่าหยุดค่ะ ไม่สำเร็จไม่หยุดค่ะ ก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละคีย์สั้นๆแค่นั้นแหละแต่ทำกันไม่ได้ก็ไปโทษคนอื่นเพราะว่าอะไรไม่ต้องรับผิดชอบความคิดของใครไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองโทษคนอื่นง่ายกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันสวัสดีค่ะครูแม่วันวันวิสานะคะเออนะจ๊ะ สังเกตไหมตอนที่แม่วันไลฟ์สดให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้นะคะว่าไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนก็ตามแต่เมื่อคุณไลฟ์สดในฐานะของแม่ค้าออนไลน์ไม่พูดถึงในฐานะของไลฟ์โค้ชถ้าในไลฟ์โค้ชคุณไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าอยู่ด้านหลังหรือมีสินค้าอยู่ด้านหน้าใดๆก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณเป็นในฐานะของเจ้าของเพจที่ทำการค้าขายแบรนด์ไหนก็ตามแต่บอกได้เลยค่ะวันนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะแบบเน้นขาย TSW ไม่ใช่ค่ะวันนี้สิ่งที่แม่วันจะมาแบ่งปันคือไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ใดคุณก็ใช้เทคนิคนี้ตามที่แม่วันทำได้เลยนั่นคือเมื่อคุณไลฟ์สดค่ะคุณควรจะให้เขาเห็นผลิตภัณฑ์ไม่น้อยก็มากอยู่ที่ด้านหลังหรือด้านหน้าดังต่อไปนี้ค่ะอ่าสังเกตไหมในทุกไลฟ์สดของแม่วันค่ะที่เกี่ยวกับของเพจ TSW แม่วันจะกินใช้สินค้าให้เห็นค่ะเพราะว่าอะไรลูกค้าจะเชื่อมั่นว่าเมื่อคนขายยังกินยังใช้ให้เห็นเลยเขาจะมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นและที่ชงเมื่อสักครู่นั่นคือ เอส เอ็ม Coffee ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นตัวสินค้าที่แม่วันรักมากๆเพราะตอนที่แม่วันเข้ามา TSW ครั้งแรกแม่วันใช้ตัวนี้เพราะตอนนั้นสินค้ายังมีมาไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะและ เอส เอ็ม ค่ะเป็นตัวที่ทำให้แม่วันได้พบกับลูกทีม และจะทำอย่างไรนั้นติดตามดังต่อไปนี้โอ้ยนี่เนาะนี่เนาะเขย่าเขย่าเสร็จนะคะสามารถกินได้ทั้งน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำร้อนก็ได้เห็นไหมคะว่าถ้าเราใส่เขย่าใส่กระป๋องเชคนะคะเราก็สามารถดื่มได้เลยอันนี้คือ เอส เอ็ม Coffee เนาะ รสชาติค่ะจะคล้ายๆกับตัวกาแฟมอคค่านะคะจะกลมกล่อมมากๆแบบ แล้วกลิ่นก็จะเหมือนกาแฟสดด้วยตัวนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่แม่วันทานแล้วนะแม่วันรู้สึกว่ารูปร่างค่ะกระชับขึ้นแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นด้วยถ้าวันนี้นะคะพูดแบบว่าโอ๊ย เสียงหายไปนิดนึงเพราะว่าแม่วันเป็นเป็นเป็นหวัดเนาะอยู่สองอาทิตย์เนาะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีเสียงเสียงอัดขัดขัดหายหายไปนิดนึงนะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยข้อแรกค่ะ ที่หนูหนูจะต้องทำออนไลน์ควรมีนะอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะคะที่แม่วันเออเรียนจากครูสิตาเรียนจากเพจ TSW เรียนฟรีบ้างเรียนเสียเงินบ้างเรียนอะไรบ้างที่เราสะสมความรู้มาวันนี้ถือว่ามาเป็นการแชร์ริ่งมาเป็นการแบ่งปันก็แล้วกันเนาะใครจะนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่คุณแต่แม่วันบอกได้เลยค่ะว่าแม่วันใช้เทคนิคแล้วเทคนิคนี้แล้วนะคะสามารถสร้างทีมงานได้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเริ่มกันเลยค่ะ SM สมส่วนของเราในวันนี้นะคะที่จะมาพูดก็คือ เรื่องการ เอ่อ SM สมส่วนขายแบบให้ขยายทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะให้ยังไงคะแม่วันขอให้อย่างนี้เลยจ้ะลูกจ๋าข้อที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องให้ตัวเองก่อนค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะถ้าคุณทำสิ่งใดแล้วคุณยังรู้สึกว่า เศร้าส้อยตัวหนูนั่นเหรอคะไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยขายอะไรก็ไม่ค่อยได้หรอกนั่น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 ตอนนี้หนูกำลังบอกตัวเองว่าหนูไม่มีอะไรดีขายอะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น สิ่งแรกลูกให้กำลังใจตัวเองก่อนค่ะ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาให้กำลังใจคุณ เพราะตัวเขาก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะตัวเองเพราะฉะนั้นคุณต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนแล้วหนูจะให้กำลังใจตัวหนูได้อย่างไรคะแม่วันขานั่นคือให้ที่อารมณ์ก่อนค่ะ เมื่อหนูเป็นคนที่มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสเบิกบานเวลาหนูเจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆหนูจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีค่ะเพราะฉะนั้นข้อแรกคือเราจะเริ่มที่ความรู้สึกและอารมณ์ของเราก่อน เมื่อหนูสร้างอารมณ์ที่มีความสุขและมีกำลังใจหนูรู้ไหมว่าตอนนี้นะคะกฎแรงดึงดูดดังมากๆเลยค่ะและนั่นคือ attraction ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นค่ะมันจะมีคำว่า action ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อกฎแรงดึงดูดนะคะเราจะใช้ได้ผล หรือไม่ได้ผลอยู่ที่ความเชื่อ ความรู้สึก แล้วก็ลงมือทำค่ะ ทำไมเขาถึงต้องให้เราเชื่อว่าเราทำได้ถ้าเราเชื่อและรู้สึกดีกับสิ่งสิ่งใดนั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูลงมือทำค่ะลงมือทำด้วยความมั่นใจลงมือทำด้วยความสนุกสนานสิ่งสิ่งนั้นจะผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงไม่จริงเหมือนที่เวลาเราทำงานใดๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันสนุกจังเลยอะงานนี้มันเพลิดเพลินงานนี้มันใช่มันใช่มันตัวของฉันเองอะเมื่อเราทำงานสิ่งนั้นไปค่ะจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราทำงานนี้สำเร็จง่ายว่ะตัวเองเออแต่ถ้าอีกงานหนึ่งแบบเฮ้ยนั่งทำเนี่ยเมื่อไรจะห้าโมงเย็นอยากเลิกงานแล้วว่าเบื่อเวลาผ่านไปช้ามากเลยอ่ะ งานงานนั้นจะออกมาแบบพอผ่านๆค่ะ แต่ถ้าคุณใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหรือคุณจะเรียกอะไรก็ตามแต่เถอะ ก็คือเทคนิคทั่วๆไปนั่นแหละค่ะว่าเมื่อใจคุณพร้อม แล้วคุณมีพลังใจแล้วคุณก็ลงมือทำสิ่งสิ่งนั้นมันจะมีแรงกระตุ้นในการทำได้มากที่สุดนั่นแหละค่ะคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่เห็นต้องแบบว่าโอ๊ยเอามาตีความกันมากมายเลยมันไม่ใช่การที่ว่าเรามโนอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะลูกนะถ้าหนูมโนอย่างเดียวว่าหนูขายดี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 ตรงนี้ขายดีตรงนั้นขายดีฉันไม่อู้ถึงเอาไปฝันเลยว่าฉันขายดีแต่หนูไม่ลงมือทำอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่หนูต้องรู้เองเอออ่ะเมื่อเราค่ะให้ พลังใจเราเรียบร้อยแล้วเนาะอย่าลืมค่ะต่อมาต้องเป็นพลังกายดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดี อย่านอนดึกให้นอนแต่หัวค่ำนะคะช่วงตั้งแต่ไม่เกิน สี่ทุ่มถึงตีสองนะอย่าให้เกินตีสองนะลูกนะแล้วเราก็ตื่นเช้าค่ะเพื่อที่เราจะได้มีพลังกายในการก้าวต่อไปและแม่วันแนะนำอย่างหนึ่งลูกสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เราจะสามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นคือสติค่ะ สติเป็นตัวที่จะทำให้เราสามารถควบคุมความคิดได้ แม่วันใช้เทคนิคการนั่งสมาธิเช้าตื่นเช้ามานั่งแล้วก็ก่อนนอนแม่วันก็จะนั่งอีกรอบนึงแม่วันจะเล่านิทานเรื่องนึงให้ฟังนะคะ มียักษ์ มีผู้ชายคนหนึ่งอ่าไม่ใช่อลาดินนะคะเขามีตะเกียงอยู่อันหนึ่งเออพอเขามีตะเกียงอยู่อันหนึ่งเนี่ยเขาก็เอามาถูแล้วก็มียักษ์ออกมายักษ์ตัวนี้เมื่อออกมาปุ๊บเจ้านายเจ้านายอยากจะได้พรกี่ข้อก็ได้บอกมาเลยเดี๋ยวข้าจะทำให้อ่าเจ้าหนุ่มคนนี้ก็เอ้ย ง่ายๆสบายๆแต่มีข้อแม้นิดนึงนะเจ้านายนะถ้าเจ้านายหยุดขอพรเมื่อไหร่ข้าจะฆ่าเจ้านายซะอือหือเจ้าหนุ่มก็เลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉันสั่งมันไปนะเดี๋ยวมันทำแป๊บทำมันมันพอฉันสั่งอะไรมันไปนะมันก็ใช้เวลาในการทำแหละอ่ะงั้นฉันอยากจะได้บ้าน ปุ๊บเดียวเสกออกมาได้เลยค่ะฉันอยากจะได้รถปุ๊บเดียวเสกขึ้นมาได้เลยผู้ชายคนนี้ตกใจมากว่าเฮ้ยทำไมยักษ์ตัวนี้นะเวลาเราสั่งอะไรมันไปนะมันแบบว่าทำทำเร็วมากเลยอ่ะฉันจะตายไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันไม่สั่งมันต่อเนื่องเนี่ยฉันจะต้องตายแน่ๆเลยอ่ะเมื่อเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเจ้าหนุ่มคนนี้ก็คิดเลยว่าทำยังไงดีวะเนี่ยพอสั่งปุ๊บมันทำเสร็จสั่งปุ๊บมันทำเสร็จถ้าไม่งั้นมันจะฆ่าฉันฉันจะทำอย่างไรดีอ่ะ ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเอาอย่างนี้ ข้าจะสั่งให้เจ้า เนรมิตต้นไม้ที่สูงที่สุดไปจนถึงยอดปลายฟ้าเลย ต้นไม้ต้นนี้ให้เจ้าปีนขึ้นไป ค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมา เมื่อทำอย่างนี้เสร็จก็ให้เจ้าปีนขึ้นไปแล้วก็ทำลงมาต่อ เมื่อ ผู้ชายคนนี้สั่งให้ยักษ์ปีนขึ้นปีนลงด้วยความช้าๆแบบนั้นเจ้ายักษ์ก็ไม่มีเวลาที่จะมาฆ่าผู้ชายคนนั้นค่ะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยักษ์ตัวนี้ก็เหมือนความคิดของคุณค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมความคิดของคุณได้ ความคิดนั้นจะฆ่าคุณค่ะ เปรียบเสมือนว่าถ้าคุณไม่มีสติแยกแยะผิดชอบชั่วดีเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง อารมณ์นั้นจะฆ่าคุณค่ะ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิจะเป็นตัวหนึ่งทำให้เรารู้สึก ทำให้เราสามารถจับอารมณ์ของเราได้ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะลูกนะถ้าหนูนะลูกนะเริ่มต้นที่ให้พลังสมองให้พลังกายตัวเองแล้วจะต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่และรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โทษใครไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ดีนั้นเป็นที่ตัวเราค่ะเป็นที่ตัวเราตัดสินใจเองไม่ใช่ใครเลยอ่ะมาต่อข้อที่สองค่ะลูกค้าเมื่อหนูให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วสิ่งที่หนูจะทำเกี่ยวกับการขายโอ้ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะลูกค้า หนูต้องกินใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ถ้าเราไม่กินไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ข้อหนึ่งเลยลูกค้าไม่เชื่อถือข้อสองคือหนูจะไม่รู้สรรพคุณของสินค้าหรือบางครั้งหนูใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์หรือใดๆก็ตามแต่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหนูแพ้จังเลยค่ะแบรนด์นี้หนูไม่เหมาะสมกับหนูหนูไม่ต้องขายลูก ถ้าแบรนด์ไหนหนูใช้แล้วแพ้หนูไม่ต้องขายค่ะเพราะว่าหนูจะต้องเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องทำค่ะแต่ตัวแม่วันค่ะกินแล้วกินดีมาก หน้าตาผิวพรรณของเรามาไกลกว่าที่เคยเป็นมากๆเลยเพราะฉะนั้นแม่วันรู้สึกภูมิใจในผลิตภัณฑ์มากรักในผลิตภัณฑ์มากเมื่อเราภูมิใจและรักและเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เรา จะทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่และไปต่อค่ะไม่ว่ามีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดๆก็ตามแต่เพราะฉันใช้แล้วมันดี ฉันใช้แล้วมันทำให้ฉันดูดีขึ้นทำให้ฉันผิวพรรณดูดีขึ้นทำให้ฉันสวยขึ้นแล้วสิ่งใดล่ะที่ฉันต้องการนี่ไง ในเมื่อฉันต้องการผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ฉันดูดีขึ้นสวยขึ้นในเมื่อฉันเจอแล้วแล้วฉันจะส่งต่อให้กับลูกค้าฉัน มันก็เป็นเรื่องถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอคะเออนะจ๊ะอ่ะมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อคุณไลฟ์สดแล้วคุณกินใช้ผลิตภัณฑ์รับรองเลยค่ะว่าจะมีลูกค้าทักมาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องขายสินค้า นี่การไลฟ์สดแล้วใช้ให้ดูเป็นการโพสต์ขายสินค้าแบบธรรมชาติมากที่สุดค่ะ ลูกค้าจะทักมาว่าแม่วันคะตัวนี้ เอส เอ็ม ที่แม่วันทานเนี่ย ทานแล้วมันเป็นยังไงมั่งอ่าเมื่อทานแล้วเป็นยังไงบ้างเราก็บอกสรรพคุณได้เลยและง่ายมากๆสำหรับระบบ TSW ค่ะมีลิงก์ค่ะในนั้นนะคะในระบบของเรามีลิงก์บอกคุณลักษณะคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ทุกๆตัวไว้เรียบร้อยแล้วถ้าคุณยังไม่แม่นยำยังแบบว่าเฮ้ยหนูยังไม่แม่นเรื่องสินค้าแม่วันขาหนูเพิ่งเข้ามาหนูยังแบบว่าเรียนรู้ไม่ทันค่ะแม่วันขาส่งลิงก์ให้ลูกค้าดูได้เลยค่ะจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ประกอบด้วยส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเมื่อกินแล้วนะคะจะมีผลยังไงเกี่ยวกับร่างกายของเรานู่นนี่นั่นมีครบทุกอย่างค่ะระบบเราเป็นระบบที่ใช้งานง่ายมากๆเลยเป็นระบบอัจฉริยะถ้าคุณเข้าไปใช้ในระบบคุณจะรู้เลยว่ามีตัวช่วยเยอะแยะมากมายค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องบอกโอ้ยผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงยังไงบ้างเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะคะมีเยอะมากๆเลยถ้าคุณยังไม่แม่นยังไม่พร้อมสามารถส่งลิงก์ได้ง่ายมากๆตอนนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะลูกนะใช้เทคนิคนี้ได้เลยอ่ะแม่ค่ะหลังจากนั้นทำอย่างไรคะให้ลูกค้ากลายเป็นทีมงานโอ้ยนั่นก็ง่ายอีกจ้ะลูกจ๋า เมื่อเขาตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ยกอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะลูกนะเขาซื้อผลิตภัณฑ์เนาะ อ่ะสมมติว่าซื้อ เอส เอ็ม สมส่วนหนึ่งกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเนาะทีนี้ค่ะเราพี่เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยแม่วันก็จะส่งถ้าเกิดว่าเขาซื้อ เอส เอ็ม สมส่วนตัวที่เป็นเอ่อ coffee ใช่ไหมแม่วันก็จะส่ง เอส เอ็ม สมส่วนค่ะ ที่เป็น รสช็อกโกแลตให้ลูกค้าฟรีหนึ่งซองค่ะ แม่วัน หนูไม่อยากแถมให้ฟรีได้ไหมลูกแม่วันถามหน่อยเขาซื้อเราก็ราคาเต็มแล้วใช่ไหมคะเราเอาเอ่อกำไรส่วนนี้นะคะตัดมาลูกแล้วก็ให้เขาค่ะชิมผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเพราะว่าอะไรถ้าเขาได้ชิมผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นชานมกับตัวช็อกโกแลตนะคะตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะเขาจะรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆและมันอร่อยจริงๆเพราะแม่วันเชื่อมั่นว่ามันอร่อยและมันดีต่อผิวดีต่อใจดีต่อรูปร่างมากๆเลยลูกจ๋าเมื่อเราให้ตัวอย่างสินค้าหนึ่งซองรู้ไหมลูกว่าแบรนด์ TSW เป็นแบรนด์ที่ฉลาดมากๆเลย ให้หนูสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละชิ้นค่ะจะทำเป็นซองๆเอาไว้ในกล่องค่ะเพื่ออะไรคะ โอ้ยสินค้าราคาแพง ขายยากขายไม่ได้หรอกอ้าวก็แยกกล่องให้แล้วอะ ในกล่องนึงก็มีสิบซองอะน้องจะแยกขายก็ได้นี่เขาจะได้ลองใช้ก่อนว่ามันดีไม่ดีอะดีก็ใช้ต่อไม่ดีก็ไม่ต้องใช้อะไม่ได้บังคับใครอยู่แล้วอะเห็นไหมอะเขาถึงทำออกมาเป็นกล่องนึงมีสิบซองให้อะ ขายง่ายง่าย แค่รู้จะขายหรือเปล่าลูก แหมมีเอาอ่ะเดี๋ยวได้กำไรน้อยขายแค่ซองเดียวลูกกำไรน้อยน่ะก็เงินนะลูกนะถ้าหนูไม่เริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆก่อนหนูจะไปสิ่งใหญ่ๆได้อย่างไรคะถ้าหนูมีแต่ข้ออ้างว่านู่นมันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ทำอ่ะหนูก็ไม่ได้เริ่มทำสักทีเอาในกล่องนึงนะแบ่งซอยนะสิบซองมาให้อยู่แล้วน่ะจะขายหรือไม่ขายนะเออ ยังไงก็ให้เขารู้ให้เขาได้ใช้ก่อนนะว่าของมันดีจริงๆอ่ะเออที่ในเซเว่นนะลูกนะยังมีเป็นซองๆขายนะขายดีดีนะเครื่องสำอางอ่ะสังเกตดูสิลูกเพราะฉะนั้นน่ะ TSW นะโคตรโคตรโคตรฉลาดมากๆเลยค่ะที่ครูสิตานะคะเอาผลิตภัณฑ์ค่ะมาใส่เป็นซองๆให้หนูสามารถเอามาเป็นของขวัญได้เอาเป็นตัวเทสได้นะคะเอามาแบ่งขายได้ทำยังไงก็ได้ให้หนูมีรายได้แบบง่ายๆอยู่ที่หนูจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองลูกโอ้ยแม่วันนะของมาถึงนะวันแรกนะแม่วันแกะเลยค่ะแกะซองแกะซองขาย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 เลยค่ะโอ้แป๊บเดียวขายหมดเรียบเลยอ่ะมันง่ายมากๆลองใช้เทคนิคนี้นะบางคนอาจจะนึกไม่ถึงนะลูกนะมันนึกนึกไม่ถึงไม่เป็นไรลูกในเมื่อวันนี้เรารู้แล้วเอาเทคนิคนี้ไปใช้ลูกเขาแยกซองมาให้แล้วสามารถแยกซองเป็นของขวัญได้ขายได้อะไรได้หมดเอายังไงก็ได้ให้ลูกค้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งมันดีมากๆดีจริงๆค่ะมาข้อต่อไปค่ะเมื่อเรานะคะใส่ซองนะคะใส่ผลิตภัณฑ์เข้าไปให้แล้วสมมติว่า เอส เอ็ม สมส่วนหนึ่งกล่องก็ให้ ตัวนี้เป็นของขวัญหนึ่งซองใส่เข้าไปลูก ยังไม่ต้องบอกลูกค้าให้ลูกค้าเขาเห็นตอนนี้เขาเปิดกล่องมาแล้วโอ๊ยมีของขวัญได้เหรอคะแม่วันคะขอบคุณมากๆเลยค่ะใช่ค่ะน้องคะตัวนี้เป็นโกโก้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทานไปแล้วค่ะใส่น้ำไม่ต้องเยอะค่ะใส่น้ำนะคะประมาณครึ่งแก้วพอค่ะแล้วจะทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะคะจะอ่อนละมุนมากเลยทานหลังอาหารเข้าค่ะหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะคะเมื่อทานแล้วนะคะจะทำให้เรารู้สึกอิ่มค่ะจะทำให้เราไม่อยากไม่อยากกินของจุบจิบอะค่ะแล้วจะทำให้เรานะคะไม่อยากกินขนมนู่นนี่นั่นเป็นการช่วยลดน้ำหนักไปตัวเราสามารถพูดต่อคุยต่อลูกค้าได้อีกนู่นไงนู่นไงนู่นไงเพราะว่าอะไรเราให้ไปจริงๆให้แบบให้จริงๆให้แบบว่าลูกค้าคือน้องของลูกค้าคือเพื่อนของฉันลูกค้าคือคนที่ฉันอยากจะให้เขากินใช้ของดีๆที่ฉันน่ะกินใช้ทุกวันนะถ้าไม่ดีฉันก็ไม่เอาเข้าร่างกายนะเออนอนอนออ่ะทีนี้ ค่ะ ยุคใหม่ ของแม่วันค่ะที่แม่วันจะให้ไปนะคะนั่นก็คือ แม่วัน ลูกค้าของแม่วันค่ะจะได้ตัวนี้เพราะเป็นตัว เอส เอ็ม Lock ค่ะตัวบล็อกแป้งนะคะทานก่อนอาหารสิบนาทีของมื้อเช้าและมื้อเที่ยงค่ะแม่วันให้ตัวนี้กับลูกค้าไปลูกค้าคนใหม่ๆของแม่วันนะคะก็คงจะได้สินค้าตัวนี้เห็นไหมคะรอยตัด แม่วันจะให้ตัวเทสพันก็คือสองเม็ดค่ะพอได้ให้ใช่ไหมลูกค้าซื้อ เอส เอ็ม ไปทานใช่ไหมคะแล้วแม่วันจะตัดตัวนี้ไปสองเม็ดแล้วก็ให้กล่องเปล่าเข้าไปหนึ่งกล่องเพื่ออะไรคะลูกค้าตอนนี้นะคะเรามีรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาแม่วันอยากจะให้เขามีกล่องเอาไว้ถือถ้าเขาอยากจะทำรีวิวใช่ไหมคะเมื่อเขาทานแล้วหนึ่งวันก็แบบ อันนี้แล้วแต่คนเนาะแม่วันกินแล้วหนึ่งวันแม่วันรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวเองรู้สึกว่าไม่ร้อนร้อนร้อนนะแล้วก็รู้สึกแบบกระฉับกระเฉงมากอันนี้ตัวส่วนตัวมันใครใครกินอย่างอื่นแม่วันไม่รู้นะแต่พอแม่วันกิน เอส เอ็ม สมส่วนนะคะในวันแรกนะไอ้ไม่ เอส เอ็ม ล็อก เอส เอ็ม ล็อกในวันแรกนะคะเช้าก่อนอาหารนะคะมันรู้สึกกระฉับกระเฉงมากเลยรู้สึกร้อนร้อนรู้สึกระบบการแบบเผาผลาญมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเบาขึ้นเบาขึ้น ทีนี้ค่ะเมื่อแม่วันทานแล้วแม่วันตัดตัวนี้สองเม็ดใส่ในกล่องเป็นของขวัญให้ลูกค้าลูกค้าเปิดมากรี๊ดแม่วันคะตัวนี้กินอย่างไรเราบอกวิธีกินลูกค้าไปค่ะเมื่อเราบอกวิธีกินนะคะให้ลูกค้าเขาไปกินดูว่าเป็นอย่างไรแล้วเราค่อยไลน์ไปถามว่ากินแล้วเป็นอย่างไรบ้างแล้วแต่เขาเลยค่ะเขาจะซื้อเพิ่มหรือไม่ซื้อเพิ่มหรือจะตัดสินใจหรือจะทำยังไงแล้วแต่เราไม่บังคับแบรนด์เราไม่บังคับใครทั้งสิ้นว่าเธอ ฉันให้เธอไปแล้วซื้อสิไม่ หนูรู้ใช่ไหมลูกว่าแบรนด์ TSW ใครที่ตัดสินใจเข้ามาทำต้องเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก่อนถ้าไม่เรียนบวกไม่ขาดไม่ต้องมาแต่อย่างว่ามีคนมาสมัครกับเราเป็นหมื่นๆคนใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ว่าเรียนแล้วเป็นยังไงเรียนแล้วดีไหมเรียนแล้วต้องทำนู่นนั่นไม่ใช่ค่ะ อยู่ที่ตัวเขาเลยเพราะฉะนั้นคนเรามีมากมายหลายแบบค่ะจะดีจะชั่วมีเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่หนูจะต้องทำคือหนูจะต้อง รับผิดชอบในตัวเองเมื่อหนูตัดสินใจทำสิ่งใดๆแล้วนะคะ ให้เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นหนูทำแล้วมัน สร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่หนูทำหนูทำเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวหนูใช้แล้วผลิตภัณฑ์สามารถทำให้หนูสวยขึ้นดูดีขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแข็งแรงขึ้น ให้หนูกินใช้ผลิตภัณฑ์นั้นและขายผลิตภัณฑ์นั้นได้เลยค่ะ แม่วันเป็นคนหนึ่งที่รัก เอส เอ็ม สมส่วนมากๆเพราะว่าเป็นสินค้าที่ทำให้แม่วัน กระชับรูปร่าง น้ำหนักแม่วันไม่ลงค่ะ แต่รูปร่างของแม่วันกระชับมากขึ้นผิวพรรณของแม่วันดีขึ้น และเป็นสินค้าที่ทำให้แม่วันสามารถให้ของขวัญแบบง่ายๆให้ของขวัญจากใจให้กับลูกค้าได้และทำให้แม่วันสามารถต่อยอดซื้อใจลูกค้าได้ซื้อใจทีมงานได้เมื่อเขาใช้ดีเขาต้องการที่จะเพิ่มจำนวนการรับประทานหมายความว่าอย่างไรครั้งแรกซื้อหนึ่งกล่อง ซื้อหนึ่งกล่องไม่กี่วันก็หมดลูกเพราะว่าเป็นซองๆบอกแล้วว่าแบรนด์นี้ฉลาดมากสิ่งใดที่แยกขายเป็นซองๆสิ่งนั้นจะหมดเร็วมากให้สังเกตดูถ้าคุณซื้อนมผงมาหนึ่งกล่องหนึ่งกระป๋องแล้วคุณตวงเอาแม้ว่าตวงแบบว่าใส่น้อยใส่มากไม่ว่าเริ่มเสียงหาย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ใดที่หนูซื้อมาเป็นกระป๋องเนาะมันเราตวงเนาะตักน้อยตักมากไม่หมดสักทีแต่เมื่อไรผลิตภัณฑ์ไหนมาเป็นซองซองหนูเป็นการตวงโดยอัตโนมัติค่ะลูกค้าหนึ่งซองเท่ากับหนึ่งแก้วค่ะเทเข้าไปหมดเร็วมากค่ะลูกค้านะคะและเมื่อเขาตัดสินใจซื้อเป็นจำนวนเป็นสิบกล่องสิบสองกล่องเราสามารถแนะนำได้เลยค่ะว่าถ้าน้องอยากประหยัดนะลูกนะไม่ต้องซื้อราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าเป็น small จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็บอกบอกไปถ้าเป็น วี ไอ พี จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าบาทจะถูกกว่าแล้วก็ถ้าเปิดราคาบิลนี้สามารถที่จะซื้อครั้งต่อไปเพียงชิ้นเดียวก็ยังได้สิทธิ์ของที่หนูเปิดบิลในครั้งแรกด้วยเราสามารถแนะนำต่อยอดไปได้อีกค่ะแต่ทุกสิ่งทั้งอย่างทั้งมวลค่ะลูกค้าสิ่งที่หนูจะต้องทำคือ ให้ความจริงใจ ซื่อสัตย์กับตัวเอง ฉันกินแล้วฉันใช้ดีไหมบอกต่อสิ่งดีๆนั้นไปค่ะไม่ดีไม่ต้องขาย จำคำแม่วันไว้นะลูกนะ ใช้เองไม่ดีไม่ต้องหลอกใครไม่ต้องขายแต่ถ้าคุณใช้ดีเมื่อไหร่ บอกเขาด้วยความจริงใจ ส่วนตัวเขาจะตัดสินใจอย่างไร มันเป็นวิจารณวิจารณญาณของเขาและเป็นเรื่องของเขาโอเคค่ะวันนี้แม่วันมาแบ่งปันอย่าลืมนะลูกนะสิ่งสำคัญให้ตัวเองมีความสุขก่อนให้สุขภาพที่ดีกับตัวเราก่อนแล้วก็ให้ความรักกับลูกค้าของเราในทุกๆคนให้ความรักกับลูกทีมของเราในทุกๆคนมีอะไรมาคุยกันโอเคค่ะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าหวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนและอย่าลืมนะนิทานเจ้ายักษ์นะคะวันนี้ใครไลฟ์สดเอานิทานเรื่องนี้ไปแบ่งปันกันค่ะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมความคิดของคุณได้ความคิดนั้นจะฆ่าตัวคุณค่ะเอานิทานเรื่องนี้ไปแบ่งปันไลฟ์สดสวัสดีค่ะ love you เย้เย้เย้